สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TND Gamer แล้ววันนี้ผมจะมาสอนลง map Minecraft กันนะครับ โปรแกรมที่ต้องใช้นะครับ es file Explorer นะครับ ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ใช้ตัวนี้ครับ คุณก็ขั้นแรก ก็ไปโหลดมาครับ พอโหลดเสร็จมันจะเป็นไฟล์ zip ครับ เดี๋ยวผมเอาเลื่อนให้ดูครับ ของคุณจะอยู่ในไฟล์คำว่าดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับ มันอยู่ของนี่ของผมนะครับ สร้างกับเพื่อนครับ ก็กดเข้าไปครับ แล้วกดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ แตกไฟล์ เส้นทางปัจจุบันครับ แล้วก็ตกลง พอแตกไฟล์เสร็จจะมีไฟล์มาครับ ก็ตัดไฟล์เลยครับ แล้วก็เอาไปไว้ในเกม คอมโมเจง แล้วก็ Minecraft World ครับ แล้วก็เอากดลงครับ แค่นี้ครับ งั้นก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ